โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 12 ท่าน ซึ่งทุกท่านได้นั่งสมาธิและเดินสมาธิ รวมกันวันละ 6 ชั่วโมง อย่างสบายๆ และยังได้ช่วยรับบุญพัฒนาบริเวณโดยรอบวัด และออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายร่างกาย และจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลายท่านมีประสบการณ์นั่งสมาธิที่ดี โดยได้กล่าวว่าวันแรกนั่งดีมาก ได้บรรยากาศที่ดีเหมาะกับการปฏิบัติธรรม ได้ฟังเสียงพระอาจารย์นำนั่ง ทำให้มีความรู้สึกสบาย ผ่อนคลายร่างกาย จนทำให้รู้สึกมีแสงสว่างเกิดขึ้นรอบๆตัว เป็นสีต่างๆ รับรู้ได้ถึงความสุข และความสงบมากๆ ในช่วงที่นั่งสมาธิ อีกท่านก็ได้กล่าวว่า ได้มานั่งสมาธิที่วัดธรรมกายนานาชาติโทชิงิ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้ว ทุกครั้งที่มาจะมีผลการนั่งสมาธิที่ดีทุกครั้ง มีชีวิตที่ดีขึ้น แม้ว่าที่ทำงานจะมีปัญหาต่างๆมากมาย แต่ก็สามารถปรับที่ใจตนเองได้ ซึ่งได้นำสมาธิไปใช้ในการทำงานทุกๆวัน ทำให้สามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานได้ ส่วนอีกท่านกล่าวว่า เมื่อได้ทราบว่าวิธีการนั่งสมาธิเน้นที่สบาย เมื่อเปรียบเทียบกับที่ได้เรียนมา ทำให้รู้สึกว่าวิธีที่วัดเราสอนง่ายและได้ผลอย่างอัศจรรย์ และภายหลังจบโครงการทุกท่านต่างก็ตั้งใจจะกลับไปฝึกนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้าน และถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาร่วมโครงการดีๆเช่นนี้อีกแน่นอนค่ะ